งานของผม เปิดตัวสอง มีนานะครับ เป็นวันที่ประชาชนใช้อำนาจอธิปไตยของประชาชนเองนะฮะ แต่ ประชาชนไม่ได้ใช้สักสักครั้งเลย ที่สั่ง แต่ส่วนมากใช้เพื่อไปยก อำนาจอธิปไตยของตัวเองให้กับโจรใส่สูท มาตลอด ไม่เคยสั่ง การลงไปเลยไม่เคยสั่งการ นะทั้งๆที่เป็นอำนาจสูงสุด ของประเทศ ซึ่งรอเจ็ด ได้มอบให้ ในวันที่สองมีนา นะฮะ ในพระราชเลขานี่ หมู่กลุ่มคณะ หรือพรรคต้องฟังเสียงประชาชนเท่านั้น นะครับ เอาละ ผมซึ่งวันพูดถึงวันที่สองมีนาซึ่งเป็นวันที่ ข่าวใหญ่รัสเซียบุก ยูเครน ก็ตามด้วย เรื่องราวของดาราตกน้ำ เจ้าพระยานะฮะ ก็คงจะลึกลับซับซ้อน หรือไม่ก็ไม่ทราบแต่ ดูพล็อตเรื่องสร้างเป็นหนังได้เลยนะครับน่าสนใจทีเดียวนะครับ ก็เข้าใจประชาชนชาวไทยก็ต้องสนอกสนใจเรื่องนี้ตามติดกัน อย่างที่เรียกว่า ผมอยากได้โมเมนต์หรือความสนอกสนใจของประชาชนตรงนั้นมาสนอกสนใจ อำนาจอธิปไตยของท่าน นะซึ่งมันเกิดไล่เลี่ยกันนะของผมวันที่สองมีนา นะ แต่ก็ไม่มีใครสนใจหรอกอันนี้ก็รู้อยู่แล้วเพราะว่าเป็นแค่คนแรงงานก็แค่ยิงคลิปอัปโหลดไปเท่านั้นเอง นะแต่เห็นพลังของคนไทยที่สนอกสนใจ อ่าตอนแรกก็สนใจยูเครน กับรัสเซีย ต่อมาก็ มาสนใจเรื่องนี้มากยิ่งขึ้น อยากได้ความสนอกสนใจตั้งใจ ขุดคุยเจาะชัยอย่างเงี้ย มาเจาะชัยในเรื่องอำนาจอธิปไตยของท่าน กับ รถแบบสองของขบวนกู้ชาติเจ้าตากสองเนี่ย ขอเชิญเข้ามาเจาะตรงนี้ดีกว่า หลังจากจบ งานของ อ น้องแตงโมไปแล้วนะฮะ ก็ก็ขอไว้อะไรตรงนี้ด้วยนะครับในเรื่องราวที่เกิดขึ้น นะส่วนความสนุกสนใจตั้งใจก็อยากจะเชิญชวนชาวไทยทั้งประเทศ มาสนุกสนใจพูดง่ายเอาเป็นข่าวต่อไปแล้วกัน นะเป็นข่าวต่อไปที่ต้องสนุกสนใจกันทั้งบ้านทั้งเมือง เพราะมันเป็นเรื่องของอำนาจอธิปไตยของท่านแต่ท่านใช้ไม่เป็นสักทีใช้สั่งการ ไม่ได้สักทีไม่เคยสั่งการ ถึงเวลาที่จะสั่งการเพื่อ เปลี่ยนแปลง ครั้งยิ่งใหญ่เป็นการปฏิวัติใหญ่ที่สุดของประเทศไทยตั้งแต่มีประเทศไทยมา และขณะนี้เราอยู่ในประเทศไทยที่ เป็นตัวปลอมอยู่ยังไม่เป็นประเทศไทยตัวจริง พูดง่ายเป็นประเทศไทยที่สลบ สลบมาตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้า สลบมายาวนานเหลือเกินเก้าสิบปียังไม่ตื่นยังไม่ฟื้น นะแต่มีประเทศไทยตัวปลอม มาให้ใช้ไปก่อนแล้วเราก็ใช้อยู่กับมันมาจนตั้งแต่เกิดจนบัดนี้แล้ว ก็จะเป็นที่จะต้อง หมดยุคหมดสมัยนะเพราะว่าเข้าสู่ยุครอสิบแล้วจะต้องเกิดเรื่องใหม่หมดเพราะชื่อยุคมันบอกแล้วว่าต้องใหม่เอี่ยมอ่องใหม่แวววาวใหม่สุขสกาววิไลนั่นหมายว่าใหม่หมด ทุกวงการ แม้แต่ทั้งตัวประเทศไทยก็ ต้องใหม่ทิ้งประเทศไทยตัวปลอมได้แล้วแล้ว ปลุกประเทศไทยตัวจริงฟื้นขึ้นมาได้แล้วนะผมจะมาเชิญชวนประชาชนชาวไทยนี่แหละครับใช้อำนาจอธิปไตยที่รอเจ็ดให้ไว้ในวันที่สองมีนา ปลุก ประเทศไทยตัวจริงให้ฟื้นขึ้นมาอย่างแข็งแกร่ง กำลังกาย ยิ่งใหญ่เป็นชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์เลยนั่นคือบทบาทของประเทศไทยที่ รออยู่เพียงแต่ว่า จะปลุกอย่างไรล่ะก็นี่แหละครับ ผมจึงมาเชิญชวนดาราทั้งหลาย ช่วงนี้ไม่มีงานดาราไม่ว่าจะเป็นนักดนตรีด้วยหรือนักกีฬาหรืออะไรแล้วแต่นะที่ท่านเป็นผู้มีเป็นอินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลาย นะมาร่วมกันปลุกมาที่นี่โดยเฉพาะดารา งานไม่มีเยอะแยะเลย มารับงานเนี่ยรับงานของพระเจ้าตากสอง เพื่อจะสร้าง ราชธานีใหม่หรือสร้างประเทศไทยใหม่นั่นเองนะครับแล้วก็ขอเชิญดาราที่ว่างงานอยู่ มารับงานรับจ็อบของพระเจ้าตากสองเลย นะ รับอย่างไรก็ไปดูแล้วกัน และบางท่านก็จะมีชื่อเป็นรัฐบาลเฉพาะกาลไปในตัวด้วย นะครับก็ขอเชิญนะครับ ที่อยากจะให้มาเลยนี่ คุณ อะไรแสดงหนัง บุพเพสันนิวาสอ่ะ ชื่อฝรั่งอ่ะ ลานีจำชื่อไม่ได้ทุกทีชื่อข้างหน้านี่ <laughs> นะ ก็เชิญมาเลยเพราะว่าในในระบบระบอบใหม่ที่ผมแบบนี้มันมีการสร้างเมือง ยุคกรุงศรีอยุธยา อ่าแล้วก็เชิญมาเป็นผู้หญิง ที่จะ ดูแลบ้านเมืองอ่ะ อ่าทำการเมือง คือในหนังนะในละครก็เป็นอยู่เบื้องหลังแต่คราวนี้มาอยู่เบื้องหน้าเลยมามาลุยใหม่อยู่เบื้องหน้าเลยโลกจริงเป็นแบบนี้ มาแสดงบทบาทนี้เลยนะครับ คุณอะไรลานียานีหรืออะไร ทำไมผมนึกชื่อไม่ออกก็ไม่รู้นะ อีกท่านหนึ่งเป็นแม่ยก ก็มาเลยนะครับทรายมาเลยนะครับมาร่วมงานนะครับผู้หญิงเก่งๆผู้หญิงที่เชื่อมั่นตัวเองมาที่นี่ได้เลยเพราะที่นี่ แบ่งขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองเป็นทั้งชายและหญิงนะ ทั้งชายและหญิงนะ หญิงก็สิบท่านผู้ชายก็สิบท่านนะเชิญมา ร่วมสร้างงานใหม่ นะ ผู้ง่ายเชิญมาเป็น รัฐบาลเฉพาะกาลกันเลยซึ่งมีอำนาจสามดุลนะอำนาจสามดุลนี่เหนือกว่ารัฐบาลปกตินะครับ นะโดยไม่ต้องมีใครมาหนุน นะ อำนาจสามดุลนะจะมีได้ก็ต่อเมื่อ อ่า ก็ต้องเจ้าบ้านแต่ละหลังเนี่ยแหละ ส่งเสียงมานะ ส่งเสียงมาเจ้าบ้านแต่ละหลังแล้วตามด้วยกองทัพไทย อ่าตามด้วยปลัดกระทรวง อ่าตามด้วยองค์กรปกครองท้องถิ่น นะ กลไกหลักนี้ถ้ามาแปรพักมาอยู่ข้างประชาชนก็ ประเทศใหม่เกิดแน่นอนนะแต่ก่อนอื่นเนี่ย ต้องการดารามากระตุ้นประชาชน สนุกสนใจ ให้เท่าเทียบเท่ากับข่าว น้องแตงโมแล้วกันนะครับเป็นแบบนั้นนะครับก็ มันควรจะเป็นเช่นนั้นนะคนไทยควรจะสนใจในเรื่อง อำนาจและอธิปไตยตัวเองจะใช้อย่างไรให้เกิดประโยชน์สูงสุดในขณะที่ประเทศอยู่ในภาวะ ป่วยเป็นชาติป่วยแห่งเสียช่วยตัวเองไม่ได้ดังนั้นประชาชนต้อง นึกถึงตนเป็นที่พึ่งแห่งตนละเพราะนั้นร่วมมือกับขบวนกู้ชาติพระจักรสองของแอดธรรมาธิปไตยครับ ที่นี่ยินดีต้อนรับทุกท่านสวัสดีครับ